อ่ะ อันนี้ก็ เราก็ลงกันแล้วนะครับ ก็ ร้อยสี่สิบครับ เอส เค ร้อยสี่สิบ ครับสวัสดีครับผมเอา เดี๋ยวเราก็ ทำการแล้วครับ ทำการขุดแล้วครับ <coughs> นำโดยอาจารย์ชูครับ งานแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา เอ้ยชิบอ้าว เอาเอาเอ้ย เอ้ยเยี่ยมเยี่ยม เออเออนั่นแหละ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  เอาละครับขุดไปเจอดินแข็งแล้วทีนี้วิ่งสบายวิ่งง่ายเลยครับ ไล่นี่ นี่ ดูอ่ะ นี่ครับคนต้นด้วยจันชูครับผม คือจะเอาให้มันได้ระดับไปเลยครับลงให้มันจบทีเดียว เขาเรียกว่างานครบจบทีเดียว <laughs> ลูกลูกลูกครึ่งลูกครึ่งแต่พูดอังกฤษไม่ได้พูดได้แต่เขมร เออ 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 วันนี้รุมคันเดียวครับรถกี่คันก็ไม่รู้ยังไม่ได้นับเลย รุมอาจารย์ชูรุมเจ้า เอส เค ร้อยสี่สิบ อาจารย์ชูครับ บอกว่า นะครับ ครับผม ครับ เขาจะลอกตรงนี้ถึงดินแข็งครับ เขาลอกปุ๊บแล้วเขาเปิดถอยหลังมาก็ระดับมาเลย ใช่ ลอกไปถึงนู่นนู่นแหละเวลาฝนมาปั๊บมันก็จะไหลเตลิดไปเลย พอฝนหยุดปุ๊บประมาณแป๊บเดียวเราก็วิ่งได้ ก็เท่าแก่ครับ ครับ เสียตินเสียติน ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาซานี่มาช่วยขุด อีกคันหนึ่ง ครับ
นี่ใครขุด
จันชูครับ ครับ จันชูบอกว่างานแค่นี้ ต้องบอกผมเขาว่างั้นใช่ ว่า อยู่ในสมองหมดแล้ว ฮะ
เจ้าอื่นไม่ไม่เอา
อ่า อยากมาอยากมา ถ้าอยากมาด้วย ก็เลยเออมาถ้าอยากมาก็มา คือทีมงานนี้เขาจำกัดรถนะครับเขาล็อกรถไว้หมดแล้วนะครับผมก็ เขาไม่วิ่งรถเยอะนะ ทีมงานนี้เขาทำงานแบบ ทีมงานโทรหนึ่งครับ เขาล็อกรถไว้หมดแล้วครับรถประมาณ
อะไรนะ
ล็อกคือไม่เอารถเยอะครับ เอาแค่ประมาณสิบกว่าคัน ครับ
พอดีอ่ะเนี่ย
ครับ
เอาอีกไหม
ไหน
เอาอีกไหม
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาครับ
แค่สิบวันอยู่ตรงนี้ประมาณสองเดือน นู่นขุดไปถึงชาย อะไรนะ
ไหนถึงชายอะไรตรงนี้เองนี่ <laughs> โอ้ จะไปให้ไปขุดอะไรจะถึงเขาขนาดนั้น
เออขุดถึงเขา
โอ้
อันนี้ทำไมมันแปรดวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าถอยหลังหน่อยหนึ่งปุ๊บเดินหน้าไปสบายสบาย มอส เออเออ
สั่งได้ไหม
ฮะ บอกได้บอกได้ไม่เป็นไร นั่นแหละ เอา โอเคถอย
นี่เที่ยวเท่าไหร่
นะครับ
เที่ยวเท่าไหร่ครับ
เที่ยวห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ครับ
อยู่ใกล้ๆครับ
ใช่
ขึ้นชั้นสองได้สบายๆครับ เดี๋ยวรถคันนี้ถอยดังตักตักตัก
ดูกระทะยัง ดูกระทะดูอะไรหมดแล้ว
ไม่รู้
มันต้องดูกระทะด้วย
เฮ้ยเขาไปทำอะไรมาวะเนี่ย เอ๊ะ
ฮะ
ข้างบนเขาทำอะไรที่ใส่ของเหรอ
ก็เขาทำอยากเขาทำที่เก็บผ้าใบที่เก็บอะไรมั้ง
อ๋อที่เก็บอะไร
นั่นแหละ
แล้วที่ใส่ของ แล้วแกให้ถ่าย
นะครับ
แกก็ให้ถ่ายคลิป
ต้องขออนุญาตเลยครับ ใช่ไปขอเขายังล่ะ ถ้าไม่ได้ขอแล้วอย่ามาถ่าย
แกขอถ่ายหน่อยได้ไหม ขอถ่ายหน่อยได้ไหม ไม่ได้บอก
ใช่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  มันต้องมี
โอ้โห
โอ้ขนาดสิ
ใส่เยอะพูดเยอะ
โอ้
แบบนี้มันมีเขาข้างขาดได้หรอสิบล้อ
ไม่สิบล้อถ้าคนเข้าใจขับไม่ขาดง่ายๆหรอก
โอ้คันนี้ทำไมออกวิ่ง แกถ้าแกเอามาลงตรงนี้หน่อยได้ไหมเนี่ยตรงนี้มันน่วมอ่ะ
เออเออสั่งเลยสั่งเลยสั่ง
แก ตรงนี้มันน่วมเนี่ยเอาใส่ได้ไหมมันน่วมมันน่วม ครับ
<laughs>
ผิดไหมบอกแกผิด
ฮะ นะ
ผิดไหม
สั่งสั่งเลย นั่นแหละ บอกเลย
ใส่เลยใส่เลยเนี่ยเดี๋ยวรถเขาจะ
นั่นแหละบอกบอกบอกเลยบอกเลยดันเลยดันเลยดันมาใส่ตรงนี้มาให้มันรู้เรื่อง
เสียหายหมด ใส่แล้วใส่
อืม
พูดแต่เดียวเลยเว้ย
<laughs> โอ้
อ๋อเที่ยวละห้าสิบบาท มาเลยจัดไป คันนี้แรง
คันนี้แรงอ่ะจานใบสีอยู่บ้านเป็นสิบแล้ว
ก็
นั่นแหละ
มันแตกบอก
ไม่รู้เป็นไงเขาดอก
ซ่อมครั้งหนึ่งก็เป็นหมื่น
ใช่
รอบเปลี่ยนแน่
วิ่งรถได้ตังค์เอามาซ่อมวิ่งรถได้ตังค์เอามาซ่อม คันหมอตาล
รับรถดีไหมเดี๋ยวแก
ชั่วโมงละเที่ยว
ไม่
<laughs>
รับรถดำอยู่ อันนี้เสียตูนไม่ด้วยบอก
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม